สวัสดีครับผม ผมตี C-4 นะครับผมวันนี้ เราจะมาทำการล้างลูกปืนของตัวล้อ surfskate กันนะครับ ซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะ อาจจะใช้ลูกปืนที่แบบราคาไม่ได้แพงมากอย่างเป็นชุดละ สองร้อย สามร้อย แล้วพอใช้เสร็จปุ๊บโอเค ราคาไม่ได้แพงไม่ได้รุนแรงก็อาจซื้อมาเปลี่ยนใหม่ได้แต่กับใครหลายๆคนที่ใช้ลูกปืนแบบแพงอาจจะเป็นลูกปืนเซรามิกหรือว่าลูกปืนไทเทเนียมที่ราคาตั้งแต่หลัก หนึ่งพัน ขึ้นไป การที่จะซื้อใหม่มามันจะเป็นการสิ้นเปลืองสิ้นเปลืองเกินไปเพราะงั้นการทำความสะอาดถือว่าจะเป็นการที่ตอบโจทย์ง่ายกว่าเพียงแค่คุณซื้ออุปกรณ์สองอย่างคือ หนึ่ง bearing cleaner กระปุกล้างลูกปืนกับสอง Speed Cream คือจะเอาไว้ใช้หลังจากที่เราล้างลูกปืนเสร็จแล้วซึ่งของสองอย่างนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่นันจากร้านสแตมนะครับผมร้านสแตม ซี เอ็ม อยู่ที่กาดสวนแก้ว อยู่ที่กาดสวนแก้วครับภายในร้านก็จะ มีทั้งสเก็ตบอร์ดอุปกรณ์สเก็ตบอร์ดแล้วก็จะมี surfskate หลากหลายแบรนด์ให้ไปเลือก เลือกซื้อเลือกชมกันได้หรือถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ที่ยังไม่รู้ว่าเอ้ยเราจะเริ่มเล่นอะไรยังไงดีพี่นันเจ้าของร้านสามารถให้ข้อมูลให้คำปรึกษากับทุกคนได้นะครับผมซึ่งอ่าก็มาที่ตัวบอร์ดผมก่อนนะว่าทำไมถึงจะเป็นต้องล้าง ลองมาดูนะครับ นี่ไม่ต้องไม่ต้องหมุนแรงๆครับแค่หมุนเบาๆเราก็รู้ได้แล้วปึ๊บ ไม่ได้ไหลเร็วเลยแค่นี้ปึ๊บ หยุด หยุดหมายความว่ามันอาจจะมีเศษฝุ่นหรือว่ามีอะไรสักอย่างเข้าไป ขัดขวางการหมุนของลูกปืนภายในก็ง่ายๆก็ทำความสะอาด ครับซึ่ง ในล้อหนึ่งตัวนี้นะครับผมจะประกอบด้วยลูกปืนอยู่สอง สองลูกด้วยกันฮะวิธีการง่ายๆคือหลังจากที่เรา ถอดน็อตออกมาปุ๊บ บาง บางบอร์ดก็จะมีตัว speed ring มาให้กับบางบอร์ดจะไม่มี speed ring speed ring นี้จะมีไว้ใช้กับลูกปืนที่ไม่มี spacer ไม่มี spacer ข้างในครับซึ่ง spacer จะเป็นยังไง คือ จะเป็นแบบนี้นะครับผม จะเป็นลูกปืนที่จะมีตัวแกนตัวนี้ยื่นออกมา อันนี้เขาเรียกว่าเป็น spacer คือจะเป็นลูกปืนแบบ built-in หรือเรียกว่าลูกปืนแบบ built-in กับอีกอันนึงที่ไม่มี spacer คือตัดตัดไอตัวแกนนี่ออกไปเลย หนึ่งล้อจะมีอยู่สองจะมีอยู่สองตัวนะครับ วิธีแกะก็ง่ายๆเลย วิธีแกะง่ายๆครับ เอาล้อเข้าไปในแกนทัก ประมาณนึงและใช้มือบิดออก แค่นี้ก็ได้นะครับผม แต่ไม่ต้องเอาเข้าไปแบบจนสุดนะ แค่เอาเข้าไปพอกับประมาณว่า แกนล้อมันอยู่ตรงลูกปืน มันอยู่ตรงหัวลูกปืนแล้ว แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราก็แค่บิด ก็คือบิดให้มันหลุดออกจากล้อ
โอ้กินใส่กรกระจกก่อน กระจก
นี่นะครับผมแล้วนี่จะเป็นสภาพหลังจากที่เราทำการถอดล้อและถอดลูกปืนออกมานะครับผมก็นี่ล้อสี่ตัว แล้วก็อุปกรณ์การล้างแล้วก็ลูกปืนทั้งหมดแปดอันตัวนะครับ
โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ ถอดลูกปืนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่าสภาพลูกปืนก็ตามการใช้งานนะครับก็ จะโทรมๆหน่อยแต่รับรองว่าหลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะกลับมาใช้ได้ดีเหมือนเดิมซึ่ง อ่า ขวด bearing cleaner ที่เราจะใช้จะเป็นของยี่ห้อโบนนะครับผม นี่เราลองมาดูกันนะครับว่าภายในขวดจะมีอะไรบ้างก็จะมีตัวแกนที่เอาไว้ใส่ลูกปืนกับ ตัวนี้ คือมันจะเป็น spacer เอาไว้ ไว้สำหรับลูกปืนที่ ไม่ใช่เป็นแบบ built-in ครับคือเนี่ย เดี๋ยวผมถอดมาให้ดูนะฮะ คือลูกปืนแบบ built-in มันจะมีไอตัวแกนแกนกลางนี่ใช่ป่ะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่มีมันก็คือไอตัวนี้ครับ ตัว spacer ตัวนี้มาแทนที่ ซึ่งถ้าเกิดเวลาใช้ลูกปืนแบบแบบไม่มีไม่มี spacer ก็คือตอนที่เราประกอบลูกปืนกับล้อเข้าไปเราก็ต้องเอาใส่เอาตัวเนี้ยใส่ไว้ตรงกลาง เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเวลาเราเล่นเราถ่ายอะไรอะ แกนของ truck มันจะไม่กดลูกปืนอย่างเดียวมันจะต้องมีตัว spacer รองไว้กันน้ำหนักไปกดลูกปืนแล้วลูกปืนมันจะพังเร็ว ตามนี้ครับผม เพราะฉะนั้นลูกปืนของผมมันมี spacer อยู่ก็ไม่ต้องใส่ ก็ไม่ต้องเอาใส่ แต่ก่อนที่จะเอาใส่ก็ขอ ถอดเอาตัวฝายางครอบกันฝุ่นออกก่อนนะครับ ซึ่งฝายางนี้ ลูกปืนมันจะมีฝาแบบสองแบบนะเป็นฝาเหล็กกับเป็นฝายางซึ่ง ฝาเหล็กเนี่ยเปอร์เซ็นต์การที่ฝุ่นเข้าอ่ะจะน้อยกว่าครับแต่ เวลามาดูแลรักษามันถอดมันจะถอดไม่ได้เลย แต่ฝายางก็ถอดได้แต่ถ้าเกิดใช้ไปนานๆเข้า ยังไงก็หลุดครับดูได้จากเวลาเด็กสเก็ตบอร์ด ลูกปืนของเด็กสเก็ตบอร์ดส่วนมากฝายางจะไม่เหลือแล้วเพราะว่ามันหลุดหมดตอนที่เขาเล่นนะฮะ ก็ค่อยๆถอดไป ครับ แล้วต่อไปเราก็จะใช้ น้ำมันเบนซินนะครับผมในการล้างลูกปืน แต่บางคนก็จะแนะนำว่าใช้ตัวอะซิโตนล้าง ก็ไม่ผิดครับผม แต่แค่ว่าเบนซินมันหาง่ายกว่า คือ คือถ้าเกิดเราจะล้างเราก็แค่ไปปั๊มน้ำมันแล้วก็ขอซื้อน้ำมันเบนซินสักหนึ่งลิตรเอามาล้างก็ได้ มันคงจะไม่มีปั๊มไหนบอก อ๋อขอโทษครับไม่มีเบนซินขายครับ มันก็ไม่ใช่แล้วแหละครับ ก็หาง่ายๆครับ ไม่ต้องอะไรมากแล้วเราจะใส่เข้าไปประมาณ ครึ่งขวดพอครับ ถึงตรงตัวบวกนี้ของ bearing cleaner นะฮะ อ่าเรียบร้อย ถ้าจะถามว่าทำไมใส่ไปแค่ครึ่งขวด ไม่ใส่ไปให้เต็มขวดเลย เพราะว่าเพื่อให้มันมีพื้นที่ครับ เพราะว่าเราจะต้องทำการเขย่า เขย่าขวดด้วย เพราะถ้าเกิดมันไม่มีพื้นที่เขย่าอ่ะ มันก็จะไม่เกิดการที่เศษที่อยู่ในตัวลูกปืนเนี่ยหลุดออกมาได้ฮะ แล้วดูดูก่อนน้ำมันตอนแรกๆนะครับผม สีน้ำมันใสเลยนะครับ ก็ เขย่าไปประมาณห้านาทีครับ
แทรกเข้าไปเลยเพราะว่าหรืออาจจะไม่ถึงห้านาทีไม่ถึง
หรืออาจจะไม่ถึงห้านาทีนะครับผมดูจากสีของน้ำมันก็ได้ คือสีน้ำมันนี่เห็นชัดเจนครับ จากตอนแรกที่คือใส่ไปเนี่ยจะออกไปทางสีใสๆแดงๆ แต่ตอนนี้คือเริ่มเป็นสีขุ่นแล้วแล้ว โอเคก็พอประมาณนะฮะ จะดูสีลูกปืนใสนะครับผมส่วน สีของน้ำมันจากที่ตอนแรกนะครับ ใสแจ๋วตอนนี้ก็คือเป็นสีดำๆสีโคลนคือมันมาจากคราบที่ติดอยู่ในลูกปืนนะฮะ พอล้างคราบเสร็จแล้วเราก็จะ ทำการเช็ดให้แห้งซับให้แห้งก่อนนะครับผมซับพวกตัวน้ำมันเบนซินให้แห้งจากลูกปืนก่อน
โดยใช้กระดาษทิชชู่
โดยใช้กระดาษทิชชู่แห้งๆเนี่ยครับผม ซับมันเพราะว่าอันนี้ก็ ใช้ซับเสร็จปุ๊บก็เอาทิ้งได้เลย เอาละครับผมแล้วก็ทำการ ซับน้ำมันออกจากลูกปืนให้แห้งหมดสนิททุกอันแล้วนะครับผมแล้วก็จะมาถึงตาของการใช้สปีดครีมซึ่งทำไมหลังจากที่เราล้างลูกปืนทุกครั้งต้องใส่สปีดครีมสปีดครีมเนี่ยก็เหมือนกับการที่เราใส่น้ำมันหล่อลื่นให้กับตัวเฟืองตัวเครื่องจักรนะเพราะว่าลูกปืนมันอยู่กับล้อเวลาเราเล่นเราใช้อ่ะล้อมันหมุนตลอดเวลาและถ้าเกิดลูกปืนไม่มีสารหล่อลื่นหรือว่าสปีดครีมพวกเนี้ยมันจะทำให้ลูกปืนลูกปืนเกิดความร้อนมากเกินไปหรือจะทำให้เกิดการเสียดสีที่ไม่มีตัวหล่อลื่นอาจจะทำให้ลูกปืนพังเร็วได้นะครับผมก็จำเป็นต้องมีตัวสปีดครีมที่เป็นสารหล่อลื่นเนี่ยคอยช่วยให้ลูกปืนมัน ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพได้ดีกว่า เราก็จะทำการแค่หยดลงไปในลูกปืนนะครับ กระปุกหนึ่งขวดหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้นานหลายครั้งมากเพียงแค่ ต่อลูกปืนหนึ่งอันใช้แค่ หนึ่งถึงสอง หยดนะฮะ พอหยดเสร็จปุ๊บเราก็หมุนหมุนหมุนไปครับเพื่อให้ตัวสปีดครีมเนี่ยโดนกับลูกปืนทุกๆอัน โอเคครับผมก็ใส่ตัว speed clean ไปเสร็จแล้วต่อไปก็ เอาตัวฝาครอบลูกคือลูกปืนใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งคราวนี้เราจะใช้ตัวเป็น จะใช้เป็นทิชชู่เปียกในการเช็ดฝานี่นะครับ ก็เช็ดแค่ด้านนอกครับด้านในไม่ต้องเช็ดเพราะว่าด้านในมันไม่เปื้อนส่วนใหญ่ส่วนมากที่จะเปื้อนจะเป็นด้านนอกที่โดนกับพวกหมูฝุ่นอะไรพวกนี้มากกว่า โอเคครับผมพอเช็ดเสร็จแล้วก็ เอาฝากลับใส่เข้าไปกับลูกปืนเลยครับ โอเคครับผมสำหรับการล้างลูกปืนครับเดี๋ยวต่อไปก็จะทำการประกอบแต่ก่อนที่จะประกอบก็อย่างน้อยก็ ล้างตัวล้อสักหน่อยเพราะว่าล้อก็ สภาพผ่านการใช้งานมาเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ โอเคครับผมก็เรียบร้อยครับดูดีกว่าตอนแรกตอนที่ถอดออกมานะฮะ ต่อไปก็จะทำการประกอบลูกปืนกับล้อเข้าที่เดิมของมันนะครับ โอเคครับผมก็ทำการล้าง ลูกปืนล้างล้อเช็ดล้ออะไรพวกนี้เสร็จหมดแล้วต่อไปก็จะทำการเอามาประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ซึ่ง พอล้อเราใช้ไปสักพักอ่ะ มันจะเกิดที่ว่าล้อหลังมันจะเล็กกว่าล้อหน้าเพราะเนื่องจากการที่เรา snap บ่อยๆเข้า แล้วเวลาเราใช้เสร็จอ่ะเราก็จะต้องมาตรวจสอบก่อนครับว่า เราจะสลับเอาล้อไปไว้ไหนก็คือ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเล่นบ่อยๆอ่ะมันจะเห็นความต่างชัดเจนครับว่าล้อไหนมันจะเล็กกว่ากันอันนี้แต่คืออันนี้คือ เท่ากันก็คือใช้ได้ข้างหน้าข้างหลังเลยไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากครับถ้าเกิดล้อมันเท่ากันแต่ถ้าเกิดล้อไม่เท่ากันนะค่อยสลับค่อยสลับค่อยสลับกันใช้ใหม่นะ ส่วน truck ที่มี speed ring กับ spacer นี่ผมจะให้ทำการสังเกตหน่อยว่าตัว speed ring เนี่ยมันจะมีด้านที่คมกับด้านที่มันจะมนๆหน่อย ซึ่งเวลาเราใส่กับตัวแกน truck นะครับจะเอาจะให้เอาด้านคมเนี่ยเข้าไปในแกนนะครับแล้วก็หันด้านมนเข้าหาลูกปืน ส่วนลูกปืนก็เอาใส่เข้าไปแล้วก็กดลงไปเลยฮะง่ายๆ เพราะว่ามันจะได้แรงเยอะกว่า เรียบร้อย นี่เข้าไปแล้วนะฮะ ใส่อีกอันนึง ไป speed speed ring หันด้านที่มัน มนมนเข้าหาตัว truck พอขันแน่นเสร็จปุ๊บให้เรา หมุนกลับไปประมาณหนึ่งส่วนสี่รอบหรือว่าจะเป็น ครึ่งรอบวงกลมเลยก็ได้ครับเพื่อที่ว่าจะให้ตัวน็อตเนี่ย เหลือพื้นที่ไว้กับตัวลูกปืนหน่อย ให้มันมีพื้นที่เหลือพื้นที่ประมาณหนึ่งมิลครับเพื่อเวลาที่ว่า มันจะไม่เกิดการแบบว่าเบียดกันเกินไปเวลาเราเล่นเวลาเรา snap อะไรพวกนี้ถ้าเกิดมัน น็อตกับตัวล้อ ติดกันแน่นเกินไปมันจะทำให้ ลูกปืนทำงานหนักและอาจจะพังเร็วอันนี้คือเผื่อพื้นที่ไว้หนึ่งมิลนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วสำหรับการล้างลูกปืนนะครับ ดูจากตอนแรกที่แค่ปลายนิ้วไหลก็ไหลได้ไม่นานเนี่ย ไหลได้ดีแล้วครับผม ก็ โดยประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปการล้างลูกปืน ก็ยังไงก็ ลองนำไปใช้นำไปปฏิบัติดูนะครับการ เพราะว่าลูกปืนเราหลายๆคนก็ไม่ได้ซื้อมาอันละร้อยสองร้อยอาจจะมีราคาแพงอาจจะเป็นพันสองพันสามพันแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ตัวแกนในลูกปืนว่าจะเป็นลูกปืนสแตนเลสลูกปืนไทเทเนียมหรือว่าลูกปืนเซรามิกซึ่ง มันก็เป็นเงินกันทั้งนั้นอ่ะมันจะดีกว่าไหมครับว่าแทนที่เราจะใช้ทิ้งใช้ทิ้งใช้ทิ้งเราก็ใช้แล้วก็ทำนุบำรุงมันทำให้ มันใช้ได้นาน จากใช้ได้แค่เดือนเดียวเป็นใช้ได้สองเดือนสามเดือนสี่เดือนมันก็ประหยัดค่าลูกปืนไปเยอะนะครับผมก็ขอจบการการล้างลูกปืนของคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผมไว้โอกาสหน้า จะทำคลิปอะไรออกมาก็ติดตามชมกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับ
สนับสนุนคลิปนี้โดย Dry Surfing ที วี ครูใหญ่นั่นเองแล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ